สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยคนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนๆฮานอยปกตินะครับแล้วก็มาดูผลกันเลยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับออก27555นะครับเนาะ นะครับอุตส่าห์เมื่อวานนี้จะให้เน้นๆตรงๆซะหน่อยไม่ต้องกลับนะครับ ก็ไม่มานะครับเนาะหลักหน่วยมาอยู่นะครับให้ไป2535ออกมา75แล้วก็55นะครับเนาะนะครับก็ เด่น3รูด3ไม่มานะครับไม่มาเลยเนาะ ก็ จะจับเข้า3ตัวหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะ ให้ไป5 3 7ออกมา2 7 5นะครับเนาะจะเข้า3ตัวหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะนะครับหลุดไปนอยแรกสำหรับนอยธรรมดานะครับออก0 4 2นะครับ6 3นั่นนะครับก็มา4 2ตรงๆเลยนะครับเน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียว4นะครับ4ตัวเดียวเลยนะครับก็มานะครับมาในคู่เน้นนะครับคู่เน้น4 2นะครับ3คู่นะครับคู่เน้นยังไงนะครับก็ที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปนะครับซึ่ง ถ้าผม จับคู่นะครับ3ตัวนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนะครับผมจับ3ตัวก็จะมี5 4 7 5 4 0 5 4 2เนาะก็คือจะให้เน้นนะครับ2ตัว ที่4ที่ผมเน้นให้ใน3ตัวเข้าใจนะครับเนาะ นะครับนั่นเลยครับใครมีดวงก็นั่นแหละครับเน้นไปแค่3คู่นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ42ตรงๆเลยนะครับไม่ต้องไปกลับนะครับเนาะส่วน VIP นะครับออก69484เสียดายเนาะหลักร้อยนะครับก็ เป็น2นะครับแต่ก็64มันไปออกหลักร้อยแล้วก็หลัก10เนาะ ผมให้ไป64ตรงๆเลยแต่มันออก64 694เนาะนะครับก็หลุดไป เด่น5วิ่ง5นี่ไม่มาเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับปรับปนกันไปนะครับเนาะแต่ผมก็อยากให้มันเข้าทุกๆงวดนะครับก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะนะครับก็มาดูกันนะครับในวันที่27นี้นะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ ซึ่งฮานอยพิเศษนะครับก็จะเน้นไปในที่ในเด่น1นะครับแล้วก็เด่น0เน้นเด่น1เด่น0นะครับเน้นรูดฟันจะเน้นไปในที่ในเด่น เด่น2นะครับอ้าวเอาสินะครับ ให้เด่น1เด่น0แต่เน้นรูดฟันวิ่งนะครับไปเด่น2ก็คือชอบ2นะครับวันนี้ พิเศษเนาะมันก็1กับ0ก็ถ้าวิ่งนะครับถ้าวิ่งถ้ารูดนี่2ตัวเดียวเลย นะครับแต่ถ้าจับคู่เนี่ย เด่น1เด่น0เนาะงงไหมครับนะครับก็จับไปตามนี้นะครับเนาะจับคู่8คู่ก็จะเป็น1 2 0 2 1 3 0 3 1 5 0 5 1 6ขอไปครับ19นะครับแล้วก็09นะครับ ส่วนตัวการก็จะเป็น18นะครับแล้วก็08นะครับ นะครับหรือจะมา6นะครับเนาะ เลขผมนี่6กับ9นี่บางวันนี่ให้มา9มา6ให้6มา9นะครับอันนี้ก็ ลองดูนะครับใครจะชอบ6หรือชอบ9นะครับแต่ผมวันนี้ชอบ9เนาะ นะครับหรือใครจะลองจับไปพลิก6พลิก9กลับไปเป็น6เนาะก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะนะครับใครชอบเลขน้อยๆก็ ตัดไปนะครับตรง3ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ3ตัวพิเศษก็จะมี812 819แล้วก็805นะครับจบไปแล้วเนาะสำหรับในนอนแรกนะครับถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สำหรับในวันเสาร์วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์วันพระนะครับใครนะครับว่างเนาะนะครับก็ไปทำบุญนะครับเสริมดวงเสริมบุญนะครับจะได้โชคดีนะครับเฮงๆนะครับไปด้วยกันเนาะผมเชื่อว่านะครับก็เรื่องแบบนี้นะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเนาะเรื่องแบบนี้มัน แล้วแต่ดวงนะครับของแต่ละท่านนะครับ เลขผมนี่ให้มาก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกเนาะ ว่าจะมีดวงด้วยกันหรือเปล่านะครับ สำหรับฮานอยปกติก็จะมีในเด่น9นะครับแล้วก็ในเด่น0เน้นรูดฟันวิ่งดูเดียวนะครับก็ จะเน้นนะครับไปในที่ในเด่น0นะครับ เด่น0รูด0วิ่ง0นะครับสำหรับฮานอยธรรมดาเมื่อวานก็เน้น4ก็มา4เนาะวันนี้0นะครับจับคู่ก็จะเป็น92 02 93 03 94 04 95 แล้วก็ 05 นะครับ ส่วนตัวกันก็จะเป็น 98 นะครับแล้วก็ 08 เนาะ3ตัว 3ตัว 3ตัวก็จะมี 892 803 แล้วก็ 894 นะครับจบไปแล้ว2นอยถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ครั้งหนึ่งแล้วไม่ต้องไปกดอีกนะครับกดครั้งเดียวก็พอนะครับเนาะกด2ครั้งเดี๋ยวมันยกเลิกไลค์นะครับเนาะก็อยากเห็นไลค์เยอะนะครับอยากเห็นไลค์เยอะนะครับใครอยากถูกหวยในงวดนี้นะครับเม้นมานะครับเม้นมาว่าอยากถูกหวยนะครับอยากถูกหวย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  อะไรเนี่ยจะสนุกสนานอะไรนะครับเนาะนะครับมันต้องคึกคืนนะครับเนาะเราจะเศร้าไปทำไมนะครับก็ เนาะถ้าเราสนุกนะครับก็หวยมันก็สนุกกับเรานะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าเนาะก็ไม่อยากจะให้เครียดกันนะครับเนาะก็อยากจะให้ผ่อนคลายนะครับเนาะบางทีก็เหนื่อยจากงานเหนื่อยจากนู่นจากนี่นะครับก็หวังว่ามาดูคลิปคนดวงเฮงนะครับหวังว่าจะผ่อนคลายนะครับหวังว่าจะหายทุกข์หายสุขนะครับ หายทุกข์หายเศร้านะครับเนาะนะครับมาดูคนดวงเฮงก็อาจจะหายเศร้าก็ได้นี่จะเศร้ากว่าเดิมดูจะทุกข์กว่าเดิมนะครับเนาะนะครับสำหรับ VIP นะครับก็จะเป็นในเด่น0นะครับแล้วก็ในเด่น9เนาะ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับ ตามปกติเลยนะครับเน้น0วิ่ง0รูด0ตัวเดียว VIP นะครับจับคู่ก็จะเป็น08 98 02 92 09 99 05แล้วก็ 95 นะครับ ส่วนตัวกันก็จะเป็น04เนาะ แล้วก็ 94 นะครับ ส่วน3ตัวก็จะเป็น408 492 แล้วก็ 405 นะครับก็จบไปแล้วนะครับทั้ง3นอยก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับทั้ง3นอยเลยยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีโชคดีเฮงๆรวยๆถูกหวยฮานอยนะครับในวันที่27วันเสาร์ที่17นี้ใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของสมาชิก ของตัวของท่านเองนะครับเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผมเป็นเพียงผู้เดียวนะครับขึ้นอยู่กับดวงของ สมาชิกด้วยเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ